คลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการ preview เว็บไซต์นะครับว่าสิ่งที่เราทำมานั้นดีสวยงามแล้วก็เหมาะสมที่จะนำไปใช้สอนเด็กหรือไม่นะครับ เครื่องมือที่ผมจะแนะนำในคลิปนี้ก็คือเครื่องมือที่ชื่อว่าแสดงตัวอย่างนะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อท่านคลิกหนึ่งครั้งนะครับ ตัว Google Sites นะครับจะทำการแสดงนะครับ แบ่งออกเป็น สาม โหมดดังนี้นะครับ หนึ่ง ก็คือโหมดของหน้าจอขนาดใหญ่หรือคอมพิวเตอร์นะครับ เมื่อนักเรียนของเราเปิดจากคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้นะครับ สามารถกดนะครับไปมาได้แบบนี้นะครับ เมื่อนักเรียนเปิดจากแท็บเล็ตนะครับ มันก็จะแสดงหน้าตาแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าโทรศัพท์มือถือนะครับ นักเรียนของเราก็จะเห็นประมาณนี้นะครับ โอเคไหมครับ ก็กดปิดไปนะครับ เราก็สามารถแก้ไขนะครับ กดดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ